ทางด้านคุณนิพนธ์กันนะคะ ก็สำหรับตลาดหุ้นไทยก็ยังอยู่ 1,719.32 จุดด้วยกันนะคะ ก็ยืนอยู่บริเวณนี้นะคะ บวกมา 2.08 จุดด้วยกันค่ะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายนะคะ 45,000 กว่าล้านบาทด้วยกันนะคะ เมื่อช่วงเช้าก็ได้คุยกับพี่นิพนธ์ทาง FM 97 นะคะ พี่นิพนธ์ก็ให้จับตาดู volume ในวันนี้นั่นเองนะคะ ว่าจะ volume อยู่ที่เท่าไหร่ และเดี๋ยวเราไปพูดคุยเพิ่มเติมกันเลยนะคะ กับทางด้านคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการนะคะสถาบัน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
ค่ะพี่นิพนธ์เมื่อช่วงเช้าเราคุยกันให้ดู volume เย็นนี้แล้วก็ ดูดัชนีหุ้น
ก็วอลุ่มประมาณนี้ก็ได้แต่ต้องปิดให้ได้1722
ค่ะ
1723นั่นแหละ
1723 นะคะ
ใช่ครับ 1722.48 นะฮะ
ค่ะ
ก็ประมาณ 1722.48 นี่พอดีนะไม่ต้องประมาณ
17
ไป3จุดปิดได้ไหมนะครับ
ค่ะ
แท่งเทียนก็เป็นแท่ง spinning top สีแดงนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าปิดได้ก็โอเค ปิดไม่ได้ก็แสดงว่าไม่มีเงินหรือไงนะฮะ ก็ต้องดูพรุ่งนี้วันนึงนะถ้าต่ำกว่า1716อันนี้ก็จะลงนะแสดงว่าไม่มีเงินนะ
อ๋อดูพรุ่งนี้อีกวันนะคะ
ลงไปก็โอกาสที่จะลงไปที่เดิมนะฮะก็จะเกิดขึ้นนะ
ค่ะ
ที่เดิมก็คือที่เราเคยเห็น1664นะฮะตอนนี้เรายังไม่เห็นว่าได้หรือไม่ได้นะ
ค่ะ
คือ อีก3จุดเลยนะ อีก3จุดเนี่ยก็ได้แล้วนะ แล้วก็ใกล้ปิดตลาดแล้วนะก็ยังไม่ได้ใช่ไหม
นั่นสิ ยังไม่ได้
คือหุ้นเนี่ยมันมีสองฝั่งคือฝั่งซื้อกับฝั่งขายนะ
ค่ะ
ฝั่งขายไม่ยอม
อื
แต่ฝั่งขายก็ไม่ได้มีเงินเท่าไหร่หรอก
ม ค่ะ
ไม่ได้มีหุ้นขายเท่าไหร่หรอกแต่ฝั่งซื้อนะฮะ ซื้อมีเงินซื้อ ก็อีกนิดเดียวนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นภาพจิตวิทยานะครับแต่มันก็จะบอกว่า ถ้าคุณไม่มีเงินเนี่ยคุณก็ทำขึ้นไม่ได้หรอกใช่ไหม ก็ลองเงินถ้าลองเงินก็ลงมานะฮะลงมาก็ไม่ได้เสียทรงที่เป็นอะไรนะ
อือฮึ
ลงมาก็ไม่ถึงว่าจะบอกว่าตลาดจะไซด์เวย์เพราะว่าตลาดยังรอเงินนะครับ
รอเงินอยู่ อืม
เพื่อที่จะขึ้นต่อไปในที่สุดในต่อไปในภายภาคหน้าอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
บอกว่าแบบนั้นนะครับ
อือฮึ ก็
หุ้นก็จะมีซื้อขายสลับกันไปนะครับ CPL ก็ยังโดนขายต่อเนื่องอยู่นะครับ ก็คงถึงสิ้นเดือนนะครับแล้วก็
CPO ค่ะ
มีขายเปะปะแบงก์บ้างอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ดันปตท.เพื่อทำ index นะฮะ
อ่า
ทำ index ไงก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีเงินมันก็ทำได้ไม่นานนะ
แล้ว ค่ะ อืมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
คือตลาดพอมันขึ้นมาแล้วมันสูงไปแล้วโดยที่เงินมันไม่พอนะ
ปตท อือฮึ
อันนี้อธิบายฟังนะ
ค่ะ
มันก็จะเกิดการ จะต้องปรับฐานเขาเรียกปรับฐานปรับฐานไม่ถึงว่าเงินหมดลองเงินอะไรเงี้ยนะ เราก็ตามดูไปจนถึงสิ้นวันเนี้ยนะครับ ตามดูนะฮะ
อือหือ
ก็เป็นสัญญาณแรกที่บอกนะครับว่าทำไม่ได้นะอะไรเงี้ยนะ ทำไม่ได้พรุ่งนี้จะต่ำกว่า1716นะอะไรเงี้ยนะ
เดี๋ยว
ถ้าต่ำกว่าก็จะย่อลงไปตั้งต้นใหม่ 1,700 อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นมาใหม่ไหมอะไรเงี้ยนะครับก็จะเสียเวลาของการที่ จะขึ้นไปอีกระยะเวลาหนึ่ง เพราะว่าตลาดไม่ได้มากนะครับ
อืม
รุ่นตลาดน้อยก็แสดงว่ามันก็ไม่มีแรงขาย
ค่ะ อือหือ
นะครับ มากมายนะ แต่ถ้าตอนนี้วอลุ่มตลาด 60,000 ล้านเนี่ยนี่แสดงว่าไม่รอดแน่นอนนะ
อ๋อ
นี่ก็ยังมีโอกาสรอดอยู่นะครับอาจจะ
ค่ะ ก็เหมือนเราเล่นกันเองใช่ไหมคะในประเทศ
ใช่ผมคิดว่าฝรั่งไม่ได้มีอิทธิพลฝรั่งก็มีขายแหละขาย
ค่ะ
CPALL นะฮะ
อือหือ
แต่ส่วนอื่นนะก็เป็นเราเล่นกันเองนะฮะ
ค่ะ
เราเล่นกันเองเรามีเงินไหมล่ะนะฮะ
อืม
คนที่ในตลาดหุ้นก็จะมีคิดอยู่สองฝั่งนะฮะคิดว่าหุ้นลงกับหุ้นขึ้นนะ
ค่ะ อ่า
ทีนี้คนที่คิดว่าหุ้นขึ้นเนี่ยเขาก็ซื้อหุ้นไว้ใช่ไหม
ซื้อ
เขาก็อยากให้หุ้นขึ้นคนที่
ตุนไว้
เขาขายหุ้นเนี่ยเขาขายหุ้น short future
อ่า
short single stock นะฮะ
ค่ะ
short SBL ก็อยากให้ลงใช่ไหม ทีนี้ถ้าคุณไม่มีเงินทำหุ้นขึ้นเขาก็ไปยืมหุ้นมา short นะครับตลาดหุ้นไม่มีอยู่แค่นี้นะ
อืม ค่ะ
ครับคราวนี้ไอ้คนที่ยืมหุ้นมา short เนี่ย มันใช้เงินแค่ 6% 10% แล้วก็ไปยืมหุ้นมา short แต่คนจะซื้อหุ้นมันต้องเอาเงิน 100% มาซื้อไง
อ๋อ
เพราะนั้นเวลาขึ้นแล้ว มันยากกว่านึกออกไหมฮะ
ค่ะ
เวลาลงเนี่ยนะไม่ต้องใช้เงินเยอะเลยวาง margin นะไปยืมหุ้นมา short แบบ 100% นะฮะ
อืม
วางแค่ 6% นะครับ
ค่ะ
วางเงินแค่ 6% วาง margin แค่ 6% นะโอ้โหแต่เวลาจะซื้อหุ้นทีนะ
ค่ะ อืม
ต้องเอาเงิน 100% ซื้ออะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ โอ้
ภาพก็คือว่าจริงๆแล้วฝั่ง short ก็มีพลัง
อืม
นะครับ
ไป
เขาเห็นฝั่ง long ไม่มีเงิน ไม่ซื้อแล้วนะฮะตอนนี้เราดูเดี๋ยวตามดูไปตอนถึงปิดตลาดนะฮะก็อีก7 นาทีนะฮะ
ค่ะ ไปดูที่เฟกก่อนไหมพี่
ว่าตลาดเนี่ย มันจะปิดได้ไหมนะฮะ TFEX ก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
TFEX ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะฮะ
ค่ะ
TFEX มันก็ต้องขึ้นไปให้ได้ถึง1137นะฮะ4
ค่ะ
ต้องปิดให้ได้สูงกว่า1137.4 นะครับก็
ต้องปิดให้ได้
1134.7 ก็ปิดไม่ได้
ปิดไม่ได้ไม่ถึง
ใกล้เคียงกันมากเลยใกล้เคียงมากเลยนะครับ
ค่ะ อืมแล้วต้อง
ค่อนข้างเส้นเทก็เป็นแท่งสีแดงนะครับ
ค่ะ
เส้นเทแท่งสีแดงพรุ่งนี้ก็บอกว่า ไม่ควรหลุด114
ไม่ควรหลุด 1134
นะครับไม่ควรหลุด134นะครับเพราะเส้นเทเป็นแท่งแดงนะ
ค่ะ
แท่งแดงโดนขายนะ
อ่าตอนนี้1134แหละ
แต่ถ้าขึ้นไป137นะก็บอกว่าไอ้พรุ่งนี้ขึ้นต่อไปอาจจะไปทดสอบแถว 148อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
1144อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
สูงสุดมา1143นะ
ค่ะ
คือไปทดสอบแล้วก็ ก็ มีการย่อตัวคือสรุปว่าแถวๆเนี้ย จากที่ เซตตรงนี้ไปนะประมาณอีกสัก30จุดเนี่ยมันเป็นการขายตลอดทางนะ เพราะยังไงเดี๋ยวมันก็จะลงอีกทีนึงนะครับ มันไม่ขึ้นไปเลยไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เราลองมานะครับลองมาวันนี้ลองมาเมื่อวานลองมาปิดตลาดเมื่อวานยังไม่มีใครขาดทุนนะ
อืมก็ยังได้กันอยู่
ก็ อาจจะกำไรน้อยนะครับแต่เมื่อเช้าก็คือจริงๆแล้วเปิดโดดก็ต้องปิดไปก่อนใช่ไหมครับ
ถ้าทำตามระบบนะ ค่ะ
แล้วการซื้อคืนเนี่ยไม่ใช่ไม่ถึงว่ามันย่อลงมาแล้วจะไปซื้อนะ
อือหือ
คือวันนี้ถ้ามันไม่ได้ปิดขึ้นไปสูงกว่า 1137.4 นะฮะ ลองไม่ได้นะ
ค่ะ
ต้องรอย่อพรุ่งนี้นะรอพรุ่งนี้เลยนะแต่ถ้าวันนี้มันปิดได้นะคุณถือต่อ หรือว่าจะลองขึ้นไปเพื่อที่จะลุ้นข้างบนอีกไม่กี่จุดนะประมาณสัก10จุดอะไรเงี้ยนะครับ
ถือต่อ 10จุดนะคะ
ถ้ามันปิดได้นะอาคิดดูได้อีก3จุดจะปิดไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะ
นั่นสิ
คือจุดสำคัญเนี่ยของการเปลี่ยนทางเทคนิคนะเปลี่ยนความเชื่อนะครับว่าข้างล่างนะดาวไซด์ไม่เยอะแล้วนะครับ
แต่ปิดไม่ได้ อือหือ
ไม่ได้บอกว่าไม่ลงนะ บอกว่าข้างล่างดาวไซด์ไม่เยอะนะครับ
ค่ะ
คือถ้าปิดวันนี้ได้ครับเซตปิดได้นะครับ ก็มันบอกว่าดาวไซด์ข้างล่างไม่เยอะ ก็เดี๋ยวดูตอนปิดนะนี่มัน 1718.34 นะฮะ
ค่ะ
ก็จุด43นะฮะแล้วก็เดี๋ยวดูตอนปิดตลาดนะครับ
จุด 43 อืม
ว่าจะทำไหมอะไรเงี้ยนะ
<laughs>
วันนี้ไม่ทำไม่ได้ไปถือว่าพรุ่งนี้ไม่ทำแต่แท่งเทียนไม่สวยแล้วนะฮะ
ค่ะ
แท่งเทียนไม่สวยแล้วแท่งเทียนวันนี้คนที่ลองมาก็ต้องปิดก่อนเดี๋ยวเราดูตลาดก่อนก็ได้นะครับ การเล่นพวกนี้ไม่จำเป็นต้องไปทำก่อนก็ได้นะอาจจะได้มา2
อืม
วันวันนี้อาจจะเท่าทุนอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็ถือว่าธรรมดานะครับพอรุ่นมาถึงตรงนี้แล้วก็รุ่นมันต่อไปนะฮะ
ก็ลุ้นต่อละต่อ
รุ่นต่อไปมันจะเป็นยังไงเพราะเราคงไม่ได้ไปไล่ซื้อเมื่อเช้าแน่นอนเมื่อเช้าไม่มีสัญญาณที่สั่งให้ลองนะ
<laughs> ค่ะ อืม
ครับเมื่อเช้าก็คือใครลองมาจะปิดก็ปิดไปแล้วรอย่อลงมาลองนะฮะ
ค่ะ
แต่ย่อลงมาแล้วก็ ถ้าลองไปแล้วถ้ามันไม่ปิดไม่ถึง 1137.7 พรุ่งนี้คุณก็ไปลุ้นต่อแล้วกันนะฮะ
อือฮึ
ว่ามันจะปิดได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
นะครับ
พี่นิพนธ์บอกว่า
ซึ่งพรุ่งนี้มันอาจจะปิดได้ก็ได้
ค่ะ <laughs> ไม่ควรหลุด 1134เนาะ
แต่ปิดได้นะมันก็
ทีเฟก
ใช่ 134.5 นะ
จุดห้า
ก็ดูว่าจะว่ายังไงนะเราเซตตอนนี้ก็ดูทำท่าแบบว่า
ค่ะ
จะไม่ปิด
<laughs> ยื้อยื้ออยู่
1722นะใช่
ค่ะ
722ก็ คือวันนี้มีเทรดไปถึง ถึงนะวันนี้เซ็ตมี
อืม
high ถึง1723นะ
โอ้โห
ใช่ป่ะ high ของเซ็ตวันนี้ 1723.96นะฮะ
ค่ะ
แต่ปิดไม่ได้นะฮะ
แต่ปิดไม่ได้
ปิดไม่ได้ก็พรุ่งนี้ลองใหม่ได้ไหม
อืม
ลองใหม่ไหม คือกฎมันบอกว่าเฮ้ย มันบอกว่านะฮะ บอกว่าถ้าไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นอาการบอกว่าเฮ้ย แถวนี้จะลงเลยอะไรเงี้ยนะ
ค่ะพี่นิพนธ์หลุดแล้วอ่ะ
อ๋อไอ้หลุดตรงนี้ของทีเฟกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือหลุดแล้วก็ไม่ซื้อคืนแค่นั้นเองใช่ไหม
อ๋อไม่ซื้อคืน
เพราะเราปิดไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
เราก็แค่ไม่ลองคืนไง
ไม่ลองคืน
เราก็แค่ยังไม่ลองคืนเราก็ต้องรอพรุ่งนี้ละ นะครับ
ค่ะ
เพราะนี่มันกดโลลงมาใช่ไหมครับเราแค่ไปลองคืนแล้วก็อาจจะเมื่อวานไปลองเมื่อวานอาจจะไม่ได้อะไรหรือใครปิดไปแล้วก็อย่าเพิ่งลองคืนก็ดูพรุ่งนี้
อืม ค่ะ อ๋อดูพรุ่งนี้อีก
ว่ามันต่ำกว่าโลวันนี้หรือเปล่าถ้าไม่ต่ำกว่าโลวันนี้ก็โอเคก็กลับเข้าไปลองใหม่พรุ่งนี้ แล้วก็ลุ้นพรุ่งนี้เย็นอีกว่าจะเอายังไงนะครับ
อ๋อ <laughs> เล่น
ก็เป็นแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรที่นั่นเลยคือบางทีเราเล่นเนี่ยนะครับ
อือหือ
แล้วเราไปตั้งความหวังอะไรรู้ไหมคุณนุ้ยว่าเราต้องได้ทุกช็อตเนี่ย
อ๋อ
แต่ตอนได้เราเอาแต่ตอนเสียเราไม่ยอมอะไรเงี้ยมันไม่ใช่หรอกนะครับ
<laughs>
คือถ้าใคร short ไปเมื่อเช้านะครับ
ค่ะ
ไม่ถึงว่าเปิดมาก็โดดมาก็ short ไปนะครับหรือใครลองมาแต่เมื่อวานตอนนี้ก็ยังกำไรอยู่ทุกคนนะ ไม่มีใครขาดทุนนะแต่ถ้ามันปิดไม่ได้นะฮะ1137นะก็ปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดูใหม่นะฮะว่าไอ้ตัวลงมันเอาไง
ค่ะ อ๋อตามพรุ่งนี้อีกที
นะครับ เรารอเราดู เซตปิดนิดนึงนะครับ ให้โอกาสนิดนึงนะครับ
<laughs>
ก็แต่แท่งเจมันเป็นแท่งแดงก็เรียก spinning แท่งข้างบนเนี่ย
ค่ะ
แสดงว่าหมดแรง
อืม
นะครับตอนนี้มันปิดได้ยังฮะเซตมันปิดยัง
ปิดแล้วนะพี่ เดี๋ยวนะ
ATC อยู่เลย
ดูก่อน
ยังแมทไม่หมดเลย
ATC อ๋อ
มันก็ปิดแค่แถวนี้ก็คือถ้าจะปิดนะ1717ไม่มีอาการเลย นะ
อืม
ก็คือยังบอกว่าก็บอกว่านิดไปได้นะครับแล้วก็มีสัญญาณที่ อะไรนะฮะที่
ค่ะพี่
มีสัญญาณที่ มีสัญญาณลบนะฮะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคือมันมีสัญญาณลบเกิดขึ้นนะครับ
มีสัญญาณลบ อืม
มีสัญญาณลบเกิดขึ้นแล้ว ก็ไม่ได้บอกว่านะครับบอกว่ามีสัญญาณลบถ้าใครแบบว่า อะไรก็ออกไปก่อนอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูใหม่ทำนองเนี้ย
อ๋อ
นะครับ มันต้องบอกแบบนั้นนะในเรื่อง
อืม
ของการเล่นทีเฟกนะ
ค่ะ
ครับ
อืม ก็ตามต่อพรุ่งนี้อีกที
ใช่
ค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปใหม่นะเพราะสัญญาณมันบอกเราเนี่ย คือตอนนี้นะเราต้องฝึกทำนะ
ค่ะ
พอสัญญาณมันบอกเราเซตปิดไม่ได้นะฮะ TFEX ปิดไม่ได้นะ สัญญาณมันบอกเราก็คือว่าเราก็ทำไปปิดไปก่อนแล้วก็ค่อยดูใหม่อย่างเงี้ย นะครับ
อือฮึ
นี่วิธีเทรด TFEX นะ
ค่ะ
แต่ถ้าใครปิดไปแล้วเมื่อเช้าใช่ไหม ครับได้กำไรเยอะใช่ไหมครับ แต่พอถึงตอนนี้กำไรหายไปใช่ไหม
กำไรหายแล้ว
มันก็กำไรแค่กำไรหายไปแต่มันมีแท่งเทียนที่บอกความเสี่ยงเกิดขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
เราทำไงฮะเราก็ปิดความเสี่ยงก่อนพรุ่งนี้เราก็ดูจังหวะเข้าไปลองใหม่นะ
อืม
มาดูนะครับ ถ้าจะลองใหม่พรุ่งนี้ต้องดูอะไรยังไงนะฮะก็คือแนวรับนะครับก็ห้ามหลุด 1130นะครับ
ครับค่ะ ห้ามหลุด1130
ถ้าหลุด1130ก็อย่าเพิ่งลอง
ค่ะ
นะครับถ้าไม่หลุดก็ เสี่ยงเท่านั้นแหละทำระหว่างวันเห็นไหมครับอย่างเมื่อเช้าเคยไปลองใช่ไหมเสี่ยงไหม
อืม
ระหว่างวันเสี่ยงหมดครับ
ค่ะ
วันก่อนเปิดโดดอ่ะเป็นแท่งเขียววันนี้เปิดโดดอ่ะเป็นแท่งแดงนะแล้วบริเวณแนวต้านพอดีเลยนะครับแถวนี้แนวต้านแต่มันบอกว่าถ้าลงแถวนี้แล้วมันจะยืดเยื้อนะ ไปถึงว่าถ้าพรุ่งนี้ลงต่อเซ็ตลงไป หลุดนะครับเซ็ตลงไป 1,700 ใหม่อะไรมาบอกจะยืดเยื้อจะยืดเยื้อ
ยืดเยื้อนี่คือ
ยืดเยื้อแต่ยังไม่ถึงว่าจะลงนะ
อ๋อ
ยืดเยื้อก็คือว่าอาจจะกลับลงไปที่เก่าอีกอาจจะวิ่งอีกหลายรอบอะไรเงี้ยเพราะรอตังค์ไม่มา
อ๋อ <laughs> รอ รอเงินนะคะ
ใช่มันไม่ได้บอกว่ามันเสียทรงที่จะเป็นลงนะมันบอกว่ามันไม่มีตังค์นะ
ค่ะ อืม
มันเป็นซ้ายที่แบบว่าไม่มีเงินนะครับ
อืม
พอไม่มีเงินพวกนี้มันจะหามาให้มันมีมันก็ไม่มีนะเพราะวันนี้มันเป็นโอกาสที่ใกล้สุดใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้ถ้าคุณจะทำวันนี้คุณน่าจะทำได้ตั้งแต่วันนี้ใช่ไหม ทำไมไม่ทำนะ <laughs> ทำไมปล่อยให้เป็นแบบนี้งั้นพรุ่งนี้อย่าต่ำกว่า
<laughs> อ่า
1716.57 ไปถึงเส้นนะ ถ้าต่ำกว่าปั๊บเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปดูอีกนะครับ แต่ถ้ายืนอยู่เหนือแนวรับ 1706 ไม่ย้อนกลับไปอีกก็จะดูดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
คือถ้าจะขึ้นเนี่ยอย่าลงเยอะนะครับ จะออกข้างกันแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ
อืม อย่าลงเยอะไปกว่านี้
ก็สรุปว่าวันนี้นะ ยังปิดไม่ได้นะครับ วอลุ่ม 50,000 ล้านยังปิดไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ
ชัด
แต่ไม่ได้ไม่ถึงว่าพรุ่งนี้ปิดไม่ได้นะครับ
เคลียร์ ค่ะ อืม
อันนี้เข้าใจนะฮะ
เข้าใจค่ะ
พรุ่งนี้อาจจะปิดได้แต่ก็คือว่าอย่าต่ำกว่า 1716.57 ถ้าต่ำกว่าโอกาสที่จะปิดได้ ก็จะเริ่มน้อยลง
อืม
ไปเรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าย่อลงไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
1706ยืดเยื้อแล้วตอนนี้ นี้เป็นคลื่น
อืม
B ลงทำคลื่น C ครับคลื่น C อาจจะลงไป 1790 1790 ของเซ็ตของหุ้นเป็นไงครับไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะ
ถือต่อได้ใช่ไหม
ค่ะ
ของ TFEX ถือได้ไหมครับ
ถือได้ค่ะ
ถ้า TFEX จะถือเหรอ
อ๋อที่เฟกไม่ถือ
ลงไป 1,700 นะลงอีก15 จุด 20 จุดนะคุณก็ต้องปิดไปก่อนเนี่ย
<laughs> ฟังเพลิน
ใช่ไหม
<laughs>
หุ้นก็อย่างหนึ่ง TFEX ก็กลยุทธ์ต่างกันโดยสิ้นเชิง
ค่ะ อ่าฮะ โอเคก็สรุป
ก็สรุปว่า เซ็ตปิดไปแล้วแล้วก็ปิดไม่ได้
ปิด ค่ะ
ครับยังปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ไม่ถึงว่าจะปิดไม่ได้นะครับก็ต้องดูตามดูต่อไป
อืม ตามดูพรุ่งนี้อีกทีนะคะ
นะครับ ตามดูต่อไปผมว่าเวลามันยังไม่ได้ให้เท่าไหร่นะครับ
อืม
มันอาจจะเป็นที่ผมบอกกันว่าพอ ต้นเดือนแล้วมันอาจจะทำได้อะไรเงี้ยนะหรือว่าสัปดาห์ที่2ของเดือนกันยายนแล้วมันค่อยทำได้อะไรเงี้ยนะ
อ๋อเพราะว่าเห็นบอกว่าเดือนกันยาตลาดจะดีไม่ใช่เหรอคะ
ครับก็ได้แต่วันนี้มันยังทำไม่ได้ ถ้ามันไม่มีเงินรอเงินมันก็ไซด์เวย์ลงมาแค่นั้นเองนะครับ
อืม
แต่หุ้นบางตัวมันก็อาจจะไม่ลงถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นจังหวะที่เราจะไป ซื้อแล้วก็เล่นรอบใหม่อีกนะ
อือฮึ
ครับ
ค่ะ ก็ถ้า
ตลาดไม่มีเงินก็เป็นสภาพแบบนี้นะครับไปคาดหวังเลยมาไม่ได้นะ
อืม ก็ถ้าเป็นหุ้นรายตัวก็อยู่ในหุ้นที่พี่นิพนธ์บอกไว้ใช่ไหม
ใช่ ก็อยู่ไม่ถึงว่าพัวพันอยู่ประมาณนะครับถ้ามันมีสัญญาณขายเป็นแท่งแดงอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เราก็ขายไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้ามันยังเป็นแท่งเขียวโดจิไม่มีวอลุ่มอยู่มันก็ยังไซด์เวย์อยู่นะครับ อย่างผมแนะนำเนี่ยหุ้นที่ผมแนะนำวันนี้ไม่มีวอลุ่มออกไปเลยนะ คือไม่ได้ติดอันดับเลย
ไม่
ครับ
CKP ใช่ไหม
คือมันจะคล้ายๆกันหมดฮะสมมติ CKP
ค่ะ
นะฮะ วันนี้เป็นไงวันนี้ก็เป็นโดจินะฮะวอลุ่มเยอะนะฮะก็ต้องระวังนะ
ค่ะ
อาจจะชน422แล้วก็จบ
อืม
ตอนนี้มันเป็นโดจิไงแล้วถ้าพรุ่งนี้มันถ้ามันจะขึ้นพรุ่งนี้มันก็ ถ้าตรงนี้ถ้าดูถึงนี้บอกว่ามันก็เหมือนเส้นเลยมันชนแนวต้าน
ค่ะ
แล้วก็มันก็มีโอกาสย่อลงมา410อะไรเงี้ยนะครับ
410 อ๋อ
มันบอกแบบนี้
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นโดจิวอลุ่มมากบริเวณแนวต้าน เป็นแนวต้านพอดีนะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะย่อลงมาก่อน
อืม
แล้วย่อลงมาถ้าไม่มีวอลุ่มก็คือจบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ขึ้นต่อใหม่อันนี้ CKP
ค่ะ ค่ะ ก็ขึ้นต่อได้ อ่า
นะครับแต่จะถามตัวนี้มันก็ไม่ทันแล้วว่าตลาดปิดไปแล้ว
อือฮึ <laughs> ผิดไปแล้ว
ถ้ายังไม่ปิดก็จริงๆก็ขายเอาไปก่อนนะแล้วดูเนี่ยแล้วไปตามดูแล้วกันว่าแบบนี้ทำไมต้องขายก่อนนะ
อ่า ได้พี่
นะครับ
ค่ะ
พอเปลี่ยนความคิดซะ
อือฮึ
BCPG วันนี้ก็เป็นแท่งแดงนะก็เหมือนกันเลยแท่งก็ต้องขายก่อนเหมือนกัน
BCPG ค่ะ
ขายก่อนแล้วไม่ไปคิดว่ามันจะต้องลงไป5 บาทนะมันก็จะย่อลงไปแล้วเราก็เป็น18
อือฮึ
บาทอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเทรดมันก็ต้องทำถ้าไม่เทรดก็ถือไปไม่เป็นไรนะครับ
อือฮึ โอเคค่ะแล้วทองคำล่ะพี่นิพนธ์ทองคำค่ะ
โอเคนะครับ ทองคำวันนี้มันกลับเดี๋ยวเราดูนะฮะ GL นะครับ
ค่ะ
ทองคำเนี่ย มันผ่านขึ้นมาแล้วนะครับ ทองคำพอมันผ่านนะครับ1193ขึ้นมาแล้วก็11นั่นมาชนแนวต้านตัวนี้พอดีนะครับ
ค่ะ
1212เนี่ยนะจุด26นะฮะ นะครับแต่ทองคำเนี่ยมันขึ้นมากกว่า Gold Future
อ๋อ
นะครับมันจะขึ้นมากกว่า Gold Future นะครับคือบางทีฟังเราอธิบายเนี่ยนะครับสำหรับคนเล่นทองคำเนี่ย
มากกว่า อือฮึ
คือเราคิดว่าการเล่นทองคำกับเล่น TFEX มันวางเงินเท่ากันนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ TFEX ตัวนี้ 2-3 วันก่อนมันเล่นได้มากกว่าทองคำใช่ไหมครับ
อืม
แต่ถ้าถามทองคำตัวนี้มันขึ้นผ่านนะครับมันจะลงขึ้นไปแล้วตัวนี้นะครับ สักประมาณ 1,220 นะฮะ บวกลบนิดหน่อยแล้วมันจะลงต่ำกว่า 1,200 อีกครั้งหนึ่งให้เราลองนะอันนี้มันจะเป็นขาขึ้นไปถึงตัวทองคำนะ
ค่ะ อืม ตัวทองคำ
ไม่พูดถึงตัว Gold Future ที่มันมีเงินบาทเข้าไปเกี่ยวข้องนะ
ค่ะพี่ ค่ะ
อันนี้วิเคราะห์เฉพาะทองคำ
ทองคำ
เป็นขึ้น
เป็นขึ้นนะคะ
ตัวทองคำเป็นปีสัญญาณของการขึ้นแล้ว
อือฮึ
สัญญาณของการขึ้นก็ไม่ถือว่ามันจะไม่ลงต่ำกว่าไอ้จุดที่มันเคยลงไปแล้ว
ค่ะ
ส่วนจะลองจะ short อะไรมันอยู่ที่กลยุทธ์ของแต่ละคนว่าจะทำยังไงนะฮะ
อืม
จะเล่นยังไงนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการสถาบัน QIQP จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะคะ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจที่จะเรียน TFEX กับพี่นิพนธ์นะคะ พี่นิพนธ์ก็เปิดคอร์สแล้วนะคะ ก็จะจัดขึ้นในเดือนตุลาคมนะคะ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยสามารถโทรไปสอบถามข้อมูลกันได้นะคะ ที่เบอร์ 086 ค่ะ 490 2823 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ายังเหลือพูดคุยกันกับ